แห่สดุดีหัวหน้าในอุดมคติหลังเห็นเหตุผลการลาของลูกน้อง อนุมัติให้ทันที เรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าในอุดมคติจริงๆ ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าลูกน้องหลายๆ คนมักจะมีปัญหากับการลางานแต่ไม่ใช่กับผู้ใช้เฟซบุ๊กรัชพลสันติเศรษฐศิลป์ซึ่งออกมาโพสต์ข้อความ ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า พนักงานผม งานประจำก็ต้องทำ ความฝันก็ต้องตาม ลาไปทำตามความฝัน ผมอนุมัติครับ เพราะชีวิตพนักงานเราไม่ได้มีแค่งาน เรียกได้ว่าได้ใจชาวเน็ตเป็นอย่างมาก จนมีผู้เข้ามาแชร์พร้อมแสดงความเห็นมากมายเช่น น่ารักที่สุดแดด น่ารักมากค่ะ ผมเองก็เคยลาในลักษณะแบบบนี้นะ แข่งเกมเอยออกบูธคอสเพลย์เอย หัวหน้าในอุดมคติของพนักงานที่ส่วนใหญ่จะมีน้อยจริงๆครับ คุณต้องเป็นหัวหน้าที่ดีมากแน่ๆ เพราะพนักงานกล้าบอกเหตุผลด้วยความเป็นจริง ไม่ได้แกล้งลาป่วยเหมือนทั่วไป ดีใจที่ได้ทำงานที่นี่ ขอบคุณมากๆค่ะ